แล้วเขาก็สวัสดีครับยินดีกันต้อนรับเข้าทุกคนเข้าช่องเข้าสู่ Enter the Gungeon นะครับ ซึ่งก็เป็น part ที่ 2 นะครับ แล้วก็อยู่กับผมกันที่เคยกับ SNI กับ I'm Learning English Episode 17 นั่นเองครับ 17หรือ18 นะ ประมาณนั้นแหละครับ ก็ประมาณ18 นั่นเองนะครับ โอเค ป่ะเดี๋ยวเรา ก็ ขอ ใช้เป็น นี่แล้วกันนะครับ Pilot นะครับ นักบินนะครับ โอเค โอเค Reach นะครับ โอ้เมื่อก่อนเราเซฟไปแล้วไม่ใช่เหรอ มันต้องเริ่มทางนี้นะครับ เราจะมาทางนี้แหละอุ๊บชอบ You are now ready นะครับ เอ้า ทำไมนี่มันชอบเปลี่ยนวะ มันน่าจะมีตัวที่ ดีกว่านี้นะ โอ้ ดังไปมะ พร้อมแล้ว เราก็เปิดทางให้ เราจะไปแบบกิ้งไปเลยนะ เดี๋ยวขอสำรวจทางนี้กัน ไม่มีอะไรใช่ไหมอ๋อ มีไม้ดัก ไอ้นั่นก็คงเช่นกัน มีไม้ดักนะThe Guardian Race นะครับ Flyboy นะครับ <laughs> The Guardian West Pilot นะครับกำลังรอนักบินอย่างคุณอยู่ ใช่ป่ะ ผู้เริ่มต้นอย่างคุณ ตอนนี้คุณกลับมาได้แล้ว โอเค พร้อมให้กับไป Guardian ลงไป ชาร์จจิตข้างบนคืออะไร พลังชีวิต <laughs> ครับ Reloading ก็คือการบรรจุ Keep in the rod proper อยู่ อ้าว ปิดซะงั้นครับ เราตกลงมานะ โอ้ช่างน่ากลัวอะไรชิ้นนี้สำรวจได้เว้ย Turn away the shrine ก็คือ ข้อ ของคุณ ฆ่าอดีตของคุณ your kill your past นะฆ่าอดีตของคุณ คุณได้รับคำสาปแช่งในอนาคตของคุณแล้วที่เหลือคือ walk away น่าเกลียด ไม่มีอะไรไหมครับ อ๋อมีแผนที่ให้เหรอจำ reload reload มาเอาแล้ว เอาแล้วเหรอ reload reload โอ้ เอา reload โอ้โหโอ้ย นึกว่าเดสหมดแล้วอ๋อ โอ้โห โหดจังเลยนะพี่ชาย กินให้หมด เราใช้นั่นเองไหมกด Q ทำอะไรวะโอ้กด Q ไม่แน่กดเลยแล้วก็โอเคไปกันต่อครับ อันนี้อะไรวะ reload reload space กด space เพื่อทำอะไรสักอย่างกด Tab โอเคจำได้แล้วเปิด tab เป็น map นี่เอง ไปแล้วโอเคลืมม้วนตัวหมุนตัว ไม่ธรรมดาแน่โอ้โห มา reload อุ๊บ shotgun โอ้โห shotgun จนมุม โอ้ มาอีกตัวแล้วอีกปั๊บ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  ปืนออกจังวะ เรียบร้อยเก็บกระสุน เดี๋ยวขอสำรวจก่อนนะเราไม่มีของอะไรให้เก็บเลยเหรอวะ กด E <laughs> เพื่อเตะ อ๋อเป็นกันบางได้อ๋อใช้ต้องเป็นกันบ้างได้นะครับแล้วก็ เราจะ teleport ไปไหม โอเค เอ้าล็อกเลยเหรอ โหดร้ายไปเปล่าโหดร้ายไปเปล่า infinity เอา ดูไม่ออกนั่นเองนะครับไม่ใช่อะไรนะ ดูไม่ออก อ้าวเอ้ามันไปไม่ได้หรอ โอ้ยค่อยมาอย่างงี้บ้าเอ้ย ไปกลับมาแล้ว ลุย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  มีลูกระเบิดตรงนี้ กดไม่ได้ ทางตันมาทำไมวะเนี่ย โอเคเดี๋ยว reload reload สไลด์โอเค มันเป็นเหมือน shotgun แต่เก็บอะไรไม่ได้เลยนะ ไม่รู้ว่าเรามาทำอะไรครับเรามาสำรวจเฉยๆนะ มันเป็นรูปอะไรเลยนะเดี๋ยวอย่าเพิ่ง teleport ไปลุยกันต่อลุยต่อโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ แย่สิ ไอ้กันบ้าง ชึบ ตรงนี้มีประตูฮะ มีกุญแจอยู่ดอก เก็บกุญแจ กุญแจเอาอีกแล้วอ่ะ กุญแจนี้เราไม่มีสิทธิ์ใช่ไหม โอเคไม่เป็นไรครับลุยกันต่อลุยกันต่อ เฮ้ยเราจะไม่ teleport กลับจริงๆเหรอวะ โอ้โห ตุกนิดๆกด E ขึ้นมามันคืออะไรวะ เอเดน แบงค์นะครับเอเดนแบงค์คืออะไรไม่รู้โอ้โห ไปดีวะ ไปต่อหรือว่ากลับ teleport แค่นั้นครับเราจะไปต่อไหมไปต่อครับระดับนี้ปั๊บ มาไหนวะเนี่ย ทำไม มันที่เดิมนี่ แป๊บ กลับที่เดิมครับไม่มีประโยชน์อะไรแป๊บ teleport มานี่ได้ teleport ไปนี่ warp ไปแวบมาเอาจบแล้วนี่งั้นน่ะอ๋อเหลือประตูทางนู้นครับแล้วก็ teleport กลับไปทางนู้นเลย แจม นี่มีประตูอยู่ทางนี้ กิ้งลุกลุกลุกไปครับกิ้งลุกลุกลุกไปครับมันเจอ shotgun นะครับ shotgun boy shotgun boy shotgun boy reload งั้นแหละอะไรวะกล่องอะไรวะ reload ปั๊บ ไขไม่ได้ยิงเหรอ ยิงได้เว้ยนั่นแหละ sense เราถูกทาง จังนะครับจังนี่ก็เป็นทานเนสคี อ๋อ คราวหลังใช้กุญแจนะ <laughs> มันบอกมาอย่างนี้หรือเปล่า ยิงทิ้งไม่ได้ครับต้องเปิดอย่างเดียว คิวสักหน่อยคิวเอาพลังหมดพลังหมดพลังหมดโอ้โห คนบ้าอะไรวิ่ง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 ไม่ได้วิ่งหลบครับวิ่งหนีครับ วิ่งหนีกระสุนได้ <laughs> เฮ้ย shotgun boy มา shotgun boy มา นี่ shotgun boy shotgun boy shotgun boy เอาบูบูหน่อยบูบูหน่อยนี่ <laughs> เอาโต๊ะพัง <laughs> โต๊ะพัง น่าจะไม่มีอะไรฮะไปอย่างรวดเร็วอะเอาทำไมไม่หันไปทางนั้นน่ะ อ๋อปืนเราอยู่ทางนี้เอาหันตามเมาส์ปืนเนี่ย โอ้โห โอ้โหมาเฟียว่ะมาเฟียว่ะบุกดานว่ะ <laughs> โอ้ยกี่กระบอกอะกี่กระบอกอะ เอา เฮ้ยผี ผีปืนไรเฟิล เอ้าไปโดนตัวมันได้ไงวะมัน warp ได้นี่เลย ชุบหลบทางนี้บันไดทำอะไรได้วะโอ้โหเยอะมากเลย โอ้ปืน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  ยิงมันยิงเข้าไหมอะ สักตัวหน่อย โอเค อ้าวเขามีให้หนีเหรอเขาไม่ได้มีไว้สู้เหรอ จบแล้วครับ จบแล้วนั่นคืออะไรไอ้ บอสเหรอบอสนะ น่าจะบอสนะก่อนที่เราจะไปเจอบอสนะ Reload เลยครับตอนนี้ โอ้ยชักกวนบอยโอ้โห โอ้ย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 มันมาแล้วมันมาแล้ว อือหืออือหืออือหือ อย่างโหดเก็บเนี่ย Bang the Pressure นะ Blood นะครับ Bullet นะครับกระสุนปืน เราเปลี่ยนปืนไงวะ เอาพุ่งไป มีไหตรงนี้ครับ ไหดีครับ โอ้ย ไหเต็มไปหมดเลย ไหดีซะด้วย อือหือ นี่ไงมันสีมันสวยไง เออเฮ้ยชุบ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย มีชโลมีหลบมีหลบ ตรงนี้จะมีอะไร เอาแล้วเราผ่านไปได้เลยไหมเนี่ยไม่ได้ครับต้องเก็บให้หมดนั่นเองโอ้ยหายดีๆยิงทิ้งได้ไง มามา ตอนจังหวะนี้ไปต่อ แล้วมันน่ากลัวหรือเปล่าไอ้ตัวนั้นหรอโอ้โห ออกไปต่อครับไม่มีลังเลย มี teleport อยู่ตรงนี้ด้วย เก็บก่อน เก็บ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  เก็บเก็บ มันไม่ใช่นะมันเป็นเหมือนกับร้านค้าอาวุธเรานะครับก็มีรองเท้าอ่ะก็คืออะไร Heavy Boot นะครับก็คือรองเท้าหนักนะครับเอาไปทำอะไรวะ I think your wallet need to ฉันรู้ว่า คุณต้องการ มัน wallet อยู่ไหนอ่ะแล้วก็อันนี้ สติสตางค์เราอยู่ไหนวะเนี่ย Watch out the to all the bullet นะครับระวังกระสุนทั้งหมด ก็คือ ฉันรู้ว่าคุณ ต้องการ กระเป๋าเงินของคุณต้องการโหลดใหม่ <laughs> เติมกระเป๋าไหนว่ากระเป๋า แล้วไงอ่ะ เอาเงินมาจากไหนวะเก็บมาตั้งนานไม่มีเงิน ไปแล้วเว้ย teleport ชุบกลับบ้านเรา อันนี้คืออะไรวะ เฮ้ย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 โอ้โหประตู ประตู แล้ว เปิด inventory ยังไงวะ กด I นี่แหละนี่ไง การ ไม่มีอะไรเลยเหรอ ปืน ปืนปืนปืน นี่ไงปืน ขอกระบอกแรงๆหน่อยดิ ใช้อะไรได้บ้างไง ใช่ไหม มีกระบอกเดียวกันไม่มีกระบอกอื่นเลย โอ้โห โอ้โห ไปช่างมันเถอะ มา ลุย ปืน infinity เราจัดการได้อยู่แล้วไปเลย โอ้โห โอ้โห เฮ้ยตัวอะไรลอยได้วะ เอาวะ มันคือ น็อตกับสกรูอะเมื่อกี้เอาโง่แล้วก็ไปใส่ครับ เอ้า นกกล้ามโตโปกล้ามใหญ่โอ้โหแรปปิดไฟเหรอ ไม่ทันได้อ่านเลย ยิงก่อนได้เปรียบครับยิงก่อนได้เปรียบโอ้ <laughs> ลบ โอ้ ลบโอ้โห อะไรวะน่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เขาเป้าเขาเป้าเขาเป้า ลบ <laughs> ลบโอ้ย โอ้โหโอ้ยโอ้ย โอ้ยหลบโอ้ยโอ้ยรีบหลบ โอ้ยโดนหลบ แทบไม่ได้ยิงมาเลยแทบไม่ได้ยิงมาเลยแทบไม่ได้ยิงมาเลย อันนี้น่ากลัวสุดละ อยู่ไหนวะ ไม่กลัวหรอกไอ้นี่ ประเด็นก็คืออยู่ไหน ประเด็นก็คืออยู่ไหน อะไรวะนั่นกระสุนปืนใหญ่ อันนี้น่ากลัวอันนี้น่ากลัว โอ้โหโดนแล้ว <laughs> โอ้ย โอ้ยโอ้ยโดนแน่เรา บินไปไหนอะบินไปไหนอะ เอ้ยอะไรอะ แหมโกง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  <laughs> เฮ้ย มาแล้ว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 ไอ้นี่ไม่เท่าไหร่ไอ้นี่ไม่เท่าไหร่ไอ้ต่อไปอ่ะไอ้ต่อไปอ่ะ ไอ้ต่อไปอ่ะ อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่ อีกแล้ว เฮ้ยกดไม่ได้มันกดไม่ได้ เมื่อกี้มัน เอ้ยจะโทษคีย์บอร์ดหรือจะโทษอะไรดี <laughs> โอเคครับเป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับก็โอ้ย แน่นอนครับมีต่อ episode 3แน่นอนครับสำหรับเกมนี้ครับกับเกมที่มีชื่อว่า Enter the Gungeon นะครับของก็บอลเล้าใจก็เวลาน่าเสียดายเวลาหมดลงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรเราก็รอติดตามรับชมกันนะครับโอเคงั้นเราแปลหน่อย you die ครับก็คือคุณเสียชีวิตหรือว่าคุณตายไปแล้วนั่นเองครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับนี่แหละ แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ